อ่า ตอนเด็กเคยคิดนะ เอ๊ะ เรื่องแม่นาคพระโขนง มีจริง ที่มือยาว แล้วก็ไปหยิบมะนาวใต้ถุนบ้าน ตอนนั้นอยู่ชั้นประถม มันมีอยู่วันหนึ่ง ตาไม่ได้ฝาด มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ชั้นสอง จู่ๆมันมีมือ ซึ่งยาวมากเลย ลอยขึ้นมาจากข้างล่างบันได เท่าที่ดูน่าจะเป็นมือผู้หญิง สมมติว่าตรงนี้เป็นบันไดมันก็จะลอยขึ้นมา ไอตอนไอตอนช่วงที่จะลอยขึ้นเนี่ย ผมยังไม่เห็นเพราะผมอยู่ชั้นสอง พอมันลอยขึ้นมาเนี่ย มันเลี้ยวมือมันเลี้ยวเหมือนงูแต่เป็นมือนะไม่ไม่ไม่ได้ตาฝาดนะ มือมันเลี้ยว แล้วก็ไปต่อ ตอนนี้ผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เฮ้ยมือใคร พอพอเริ่มพอเริ่มตั้งสติได้ เฮ้ยทำไมมือมันยาว ผมเป็นเด็กที่ถ้ามีอะไร สงสัย ต้องไปแสวงหาคำตอบ ผมก็วิ่งไปตรงที่บันไดเพื่อจะดูว่ามือมันลอยมาจากไหนทำไมมันยาวจัง ผมมองไปโอ้โห มันลอยมาจากข้างล่างอะ ยาวเฟื้อยเลยนะ แล้วแล้วบางครั้งก็เห็นเจออย่างเงี้ยมากกว่าหนึ่งครั้ง เคยเตรียมมีดอะ ที่แม่ไว้ทำครัว มีทั้งมีดทั้งไม้ กะว่าเดี๋ยวถ้ามันมาหลอกอีกโผล่มาอีก เดี๋ยวจะสับเลย เพราะมั่นใจไงมั่นใจว่ามันไม่ใช่มือคนแน่นอน แล้วพอลงไปข้างล่างเนี่ย จุดต้นกำเนิดของแขนของมือมันไม่มี พอไม่มีปุ๊บก็มั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า โดนผีหลอก แล้วก็นึกถึงเรื่องแม่นาค เฮ้ย จะว่าเป็นพึงมือแม่นาค มาให้รับรู้ แล้วแม่นาคจะมาหาผมทำไมตอนเด็กๆคิดอย่างนั้นนะ แต่แต่ก็คิดอยู่ว่า อาจจะเป็นผีอื่น ที่ก็สามารถยืดมือได้ นะครับ ตอนนั้นที่ จิตผมคิดนี่เป็นนึกถึงเรื่องโป่งเรื่องเปรตอะไรด้วยนะ เพราะพวกนี้แขนมือเลยเขาจะยาวใช่ไหม แต่โดยมากอิทธิฤทธิ์ของเปรตนี่ เท่าที่เจอเจอเปรตจะปรากฏตัว จะไม่ค่อยมาหลอกหลอนอะไรใครเท่าไหร่นะ แต่ดูรายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเล่จะเจอประเภทแบบ เปรตงู ทำให้คนเข้าใจว่า เป็นพญานาค แล้วก็เหมือนจะ เข้าสิง แต่พอดูๆไปก็คือจะอยู่กับคนที่มีวิบากกรรม จะพัวพัน ไอ้เรื่องมือนะเล่าต่อนะ พอพอพอขึ้นบันได มันก็จะมีแบบ ตรงก้านตกอะนึกออกใช่ไหมข้างๆอะชั้นสองอะ บางคราวมันก็จะโผล่มาช่องช่องเนี่ย แต่ไอ้ที่มาแล้วมือยาวๆแล้วเลี้ยวไปได้เนี่ย ผมก็มองอยู่มันจะไปสุดที่ไหน พอพอสมมุติว่าอันนี้เป็นบันไดพอพอขึ้นมาปุ๊บก็จะมีจุดหักเลี้ยวใช่ไหม จะไปห้องพี่สาว จะไปตรงนั้น ตอนนี้ระหว่างมันขึ้นมา มันมีอยู่อีกคราวนึงที่แบบเจอเหมือนเดิม แขนขาวๆมือก็ เหมือนมือผู้หญิง นะ แขนสีขาว ยาวเฟื่อย มารอบนี้ผมเตรียมพร้อมมีด มีดอิโต้มีดพันผลไม้อะไรเตรียมพร้อม วิ่งไปอย่างเร็วซับ มันไม่โดนมือไม่โดนแขน แต่สิ่งที่โดนคือ บันได โดนบันได ปัง ก็เฮ้ยเดี๋ยวบันไดพัง หลังจากนั้นก็รู้แล้วว่า ผี ทำเราทำอะไรผีไม่ได้ แต่แต่ที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็ไม่อยากให้มันมาหลอกแล้วก็ ไม่อยากให้มันมา เอามือยืดยาว ยัวเยีย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่ที่เจอผีแล้ว มาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าเคยเจออย่างนี้ด้วย มันเหมือนตลกเนาะ แต่ฟังแล้วเออตอนนั้นผมก็ก็มีทั้ง มันจะพูดยังไงดีมันไม่เคยเห็นมันแปลก คุณตั๊กครับว่าแปลกไหมครับคุณตั๊ก
แปลกครับผม
เขาไม่ได้จะมาเพื่อจะหยิบมะนาวหรือจะหยิบอะไรนะ ผมก็ไม่ไม่ไม่สามารถคุยกับเขาได้เพราะว่ามันเห็นแค่แขนยาวๆกับมือหาตัวไม่เจอ แล้วก็ไม่สามารถจะถามว่ามาทำอย่างนี้เพื่ออะไรมันไม่มีคำตอบ แต่ถามว่ากลัวไหมณวันนั้นไม่ได้กลัวอะไรมากมายเท่าไหร่ มันรู้สึกแปลกซะมากกว่าว่ามีอย่างนี้ด้วย ที่เราจะได้พบเจอได้เห็นกับตานะผมเห็นกับตา อ่ะเชิญคุณตั๊กเล่าต่อเลยครับ เรื่องเมื่อกี้ครับ
ก็ผมไปไปอุทยานเมืองเก่าสุโขทัยไปเที่ยวนี่แหละ ก็ไปวันนั้นก็ไปเที่ยว ไปไปพักที่สุโขทัยหนึ่งคืนก็ กลางคืนก็เลยเช่าเช่าจักรยานนะเขาจะมีจักรยานให้เช่าใช่ไหม
อืม
ก็ปั่นในเมืองเก่าประมาณ
อ่ะอันนี้คุณตั๊กที่บอกเคยอยู่กรุงเทพแล้วก็ย้ายมาอยู่ลำปางใช่ไหม ตอนนี้
ไม่ใช่ครับผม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 โตที่ลำปางแต่ผมมาอยู่ที่ปทุมธานีตอนเนี้ย
อ๋อโตลำปางมาอยู่ปทุมอ๋อหลังจากปทุมก็ไปเที่ยวสุโขทัย
ใช่ ใช่ไปไปไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็
อ๋อตอนนี้อย่าไปนะครับมีน้ำท่วมนะครับตอนนี้อย่าไปนะครับ
ตอนนั้นพอดี จังหวะว่าจะกลับกันแล้วก็เลยนึกในใจเอ๊ะ ก็เลยถามคนที่แท็กซี่อ่ะ
อืม
แท็กซี่ที่เมืองพิษณุโลกว่าพี่อุทยาน สุสุโขทัยมันไกลจากนี่ไหมเราก็ไม่เคยไปนั่งรถประจำทางไปแล้วก็บอกไม่ไกลเดี๋ยวไปขนไปขนส่งแล้วก็ขึ้นรถตู้ เขาว่าอย่างนั้นรถตู้ไปดูดีๆก็นึกขึ้นมาเฉยเลยนะ
อืม
นึกขึ้นมาก็เลยเอาไปไปสุโขทัยค่ารถคนละ
อืม
จำไม่ได้ว่าเจ็ดสิบหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ารถตู้อะนะ นั่นแหละเสร็จปุ๊บก็ก็ไปก็ไม่มีไม่ได้มีแผนไม่มีแผนอะไรเลย แล้วเราจะนอนที่ไหนอะไรยังไงก็ ก็ถามคนแถวนั้นนะเนาะเขาก็ ก็บอกว่าเนี่ยนอนพักตรงเนี้ยนะใกล้ๆอุทยานแล้วมันมีอุทยานเมืองเก่าก็เลยว่าโอเคครับเดี๋ยวผมไปพักที่นี่ก็เลย ไปถึงก็เย็นละ ก็กินข้าวกินอะไรก็เลยมันมีไฟเนาะก็เลยปั่นจักรยานเที่ยวเข้าไปในเมืองเก่ากันตอนนั้น
อ่ะผมเคยไปเที่ยวอยู่
อากาศ มันจะมีจักรยานนะนะที่มีลานพ่อขุนรามคำแหงมีอะไรอะนะ
ใช่ ใช่เต็มเลยใช่
นั่นแหละมันก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อ
แล้วมันก็จะมีรถรถไอ้นี่ด้วยรถไฟแบบให้คนนั่งฟรีรอบอะ ได้ไปนั่งไหมครับ
อ่าฮะ ไม่ได้นั่งผมเอาจักรยานปั่นรอบกันจักรยานเช่าเช่าจักรยานข้างหน้าอุทยานเลยจะมีร้านให้เช่าจักรยานอยู่ตอนนั้นนะนะ
อืม
นั่นแหละก็ก็ปั่นเข้าไปแต่
นี่นี่นี่พอพอคุณตั๊กเล่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง ขณะที่ไปเที่ยวและนั่งรถไฟชมเมืองเก่าเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะเสร็จปุ๊บ ก็ไปกลางคืนนี่แหละก็มีฝรั่งเดินก็ไม่กี่คนหรอกเดินพอไปจอดตามจุดแล้วก็เดินมันเป็นวัด เอ๊ะชื่อวัดอะไรจำไม่ได้แล้วอะแต่มันเป็นเป็นเป็นพระอุโบสถพระอุโบสถนะอันนั้นนะนะ ก็มีฝรั่งขึ้นมาพาครอบครัวฝรั่งก็เข้ามามันมีฝรั่งอยู่คนหนึ่งอะนั่งสมาธิ
อืม อืม
อืมผมก็งงว่าไอ้ฝรั่งคนนี้ทำไมมันรู้จักการนั่งสมาธิพอขึ้นไปบน บนบนบนที่พระประธานอยู่ที่แต่มันไม่มีหลังคามันเป็นเสาเก่าๆอะนะเป็น
อืม
วิหารเก่าอะพูดง่ายๆนะ ผมก็เออก็ดีเหมือนกันเว้ยอากาศมันก็เย็นดีอะไรดียุงก็ไม่ค่อยมีก็
อืม
ก็เลยก็นั่งกับฝรั่งนั่น
อืม
แฟนผมแฟนผมก็เลยก็ นั่งก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยก็นั่งดูไปมั้งมันก็เขาถามว่าจะทำอะไรบอกเห็นนะ นะอยากเห็นฝรั่งนั่งสมาธิก็เลยนึกอยากนั่งมั่ง
อืม
ผมก็เลยนั่งสมาธิ นั่งไปสักห้านาทีอ่ะผมได้ยินเสียงเหมือนแบบ เอ่อเป็นเสียง เย็นๆอ่ะมันเป็นไม่รู้ว่ามันจะเป็นพวก ปี่พาทย์เป็นดนตรีไทยเนี่ยเบาๆอ่ะ ใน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 สมาความรู้สึกนะแต่ไม่รู้ใครจะได้ยินหรือเปล่านะพอได้ยินพอเราหลับไปพอเราจะนั่งแล้วมันจะเคลิ้มเคลิ้มอะเนาะคนนั่งสมาธิมันก็จะภวังค์ภวังค์
อืม
พอเข้าภวังค์เสร็จปุ๊บเราก็หลีตาไปว่ามีใครอยู่บ้างวะ
อืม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 
<laughs> ลืม ลืมตาขึ้นมา
อืม
ก็เห็นไอ้ครอบฝรั่งอยู่ฝรั่งกับครอบครัวเขาก็ยังอยู่แล้วก็เขาก็อยู่ห่างๆกันเนาะเราก็เออสบายใจว่ากูก็ไม่ได้นั่งคนเดียวเนาะ
<laughs> และแฟนแฟนคุณตั๊กนั่งอยู่ไหม
เอามันมืดนะ อยู่อยู่ข้างๆอ่ะแต่เขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรอ่ะเนาะเขาก็เซลฟี่ผมก็
อืม
ถามว่ามันก็มันก็ไม่รู้
เรื่องนี้นานนานหรือยังนานหรือยัง
น่าจะประมาณปี หกหนึ่ง
ครับ
พศหกหนึ่งเรื่องเนี้ยน่าจะพศหกหนึ่ง
อืม ขอบคุณของขวัญจากคุณแม่น้อยนะครับผมอนุโมทนาสาธุครับ
นั่นแหละก็
ก็การ support สนับสนุนนี้ก็เป็นค่านะค่าไฟค่าเน็ตนะครับผม
อ๋อสาธุ เสร็จ
ได้บุญนะครับ
เสร็จ เสร็จปุ๊บพอพอผมพอผมพอผมนั่งนั่งครั้งที่สองเนี่ยพอหลีตามาดูฝรั่งข้างๆมันก็ยังอยู่นะไม่รู้มันนั่งสมาธิหรือมันนั่งมองพระผมก็ไม่รู้นะ
อืม
เออผมก็มันมืดอ่ะมันมืดตื้อๆเลยอ่ะมันมืดมากมันไม่มีใช่มีไฟนะ
อืม และไม่มียุงกัดยุงไหมกัด
มันมืด ไม่มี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 ยุงอากาศก็เย็นเพราะมีน้ำรอบๆเลยจำได้ว่ามันมีน้ำนะมันจะมีน้ำมันจะ
อืม แปลกนะ ปกติมีน้ำมันต้องมียุงนะใช่ไหม
มันเออ เออไม่มียุงไม่มีนะไม่มียุงไม่มีอะไรก็นั่งสมาธิ
แต่นี่
คราวเนี้ยมันเหมือน
ก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรฉีดกันยุงอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
อืมไม่มีแต่ผมไม่โดนกัดไม่โดนอะไรไม่รู้ใครโดนกัดหรือเปล่านะเสร็จปุ๊บ
อืม
พอผมนั่งพอผมหลีตาหลีตามาดูว่าเฮ้ยมีคนอยู่เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะแฟนแฟนผมเขาลงไปเซลฟี่ข้างล่างไง
อืม
มันจะมีมันวัดนี้มันอืมชื่อวัดอะไรจำไม่ได้แล้วว่ามันมีหลายวัดนะในนั้นน่ะชื่อจำยาก
เยอะเยอะเลย
อืมไม่ได้จำชื่อวัด
เรื่องโบราณ
เสร็จ เสร็จปุ๊บพอพอแฟนลงไปข้างล่างเขาเดินลงไปข้างล่างเซลถ่ายรูปนู่นถ่ายรูปนี่ผมก็นั่งสมาธิดูฝรั่งก็ยังอยู่จังหวะครั้งที่สองเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันได้ยินเสียงแบบดนตรีเบาๆแต่มันเป็นทำนองแบบที่เราไม่เคยได้ยินน่ะ
อืม
มันเป็นทำนองเย็นๆบอกไม่ถูกสบายมากเลยนะไอ้นี่เรื่องเรื่องที่ดีนะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็ ก็นั่งสมาธิแหละก็ไม่ได้นั่งแบบโอ้โหอะไรเราก็หลับตาทำหายใจเข้าคิดเออว่าสมัยก็คิดไปว่าสมัยก่อนเนาะพ่อขุนรามคำแหงคงเคยมาทำบุญวัดนี้ผมก็คิดไปอย่างนั้นนะนะ
อืม
เออคงจะมีเจ้าขุนมูลนายอะไรเนาะมีงานวัดวารามคงจะสวยเชื่อไหมผมเห็นเป็นภาพเลยอ่ะ
อืม
เออผมเห็นผมเห็นเป็นภาพแบบ โอ้โห มันใหญ่โตโมโหลานอย่างนี้เลยเหรอวะทำไมมีคน ทำแต่แต่งตัวสวยๆแต่งตัวดีๆ
อืม
แต่ไม่แต่แต่พูดนะก็พูดนะผู้หญิงก็ไม่ใส่เสื้อ ผู้ชายก็ไม่ใส่เสื้อ
อืม
แต่ใส่ผ้าดี
อืม
ใส่ผ้าไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นว่าคนจะแต่งตัวงี้ที่ไหนแต่ว่าผู้หญิงนี่นะเขาก็ปล่อย
อืม
ปล่อยอันนั้นเลยนะแต่เขาก็มีผ้าพาดคอเฉยๆแผ่นเดียวเองนะแต่สวยแต่สวยมากเลยคนก็ตัวไม่ใหญ่มากก็ตัว
อืม
พอดีพอดีพวกผู้คนที่เราเห็นนะนะเสร็จปุ๊บ
อืม
เสร็จปุ๊บเราก็เออ มองเพลินไปเนาะพอมองมาอีกทีฝรั่งไม่มีแล้วแต่ใครไม่รู้อยู่ข้างหน้านั่งอีกคนนึง
อืม
นั่งอยู่ตรงหน้าพระเลยนะแต่เป็นเงาดำๆพอผมมองฝรั่งไม่เจอแล้วผมเห็นแต่เงาดำๆผมก็อนุโมทนาสาธุเลยผมก็ลุกพึบเลยผมก็เรียกชื่อแฟน
อืม <laughs>
<laughs> ผมก็เรียกชื่อแฟน
ขอขำเลย
ผมก็เรียกชื่อ ผมก็เรียกชื่อแฟน
<laughs>
เฮ้ยมัน เขาบอกว่าผมก็ถามว่าฝรั่งมันไปนานหรือยังเขาบอกไม่เห็นจะมีฝรั่งเลยอ้าวก็ฝรั่งที่มันนั่งสมาธิข้างๆเมื่อกี้ที่มากับลูกมันไงบอกอุ้ยมันไม่มีมันไม่เห็นมีใครเลยเขาบอกอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ
เออ
แล้วเขาได้ถ่ายรูปอ่ะเขาได้ถ่ายรูปไหม
ผมก็งงว่ามัน เขาก็เซลฟี่ตรงสระน้ำที่มีไฟเล็กๆน้อยๆแต่บนวิหารนั้นไม่มีไฟมืดตื้อเลย
ไม่ไม่ละตรงตรงฝรั่งอ่ะเขาได้ถ่ายรูปฝรั่งไหม
มืดเห็น ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
เขาไม่เห็นอะไร
ข้างบนก็ไม่ถ่ายเพราะมันไม่มีอะไรให้ถ่ายมันมีแต่พระแล้วก็เป็น
แล้ว คุณตั๊ก
วิหารยาว
มีมือถือไปด้วยไหม
ๆตอนนั้นผมมีเป็นมือถือมีแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปผมเป็นคนไปไหนไม่ค่อยถ่ายรูปเลยถ่ายกับพระแชะแชะแชะแค่นั้นเองผมเป็นคนอย่างนั้นผมก็ยังแปลกใจว่ามันมีครอบครัวฝรั่งก็ผมเห็นอยู่
อ๋อ
มันมากับเมียมันมันมีลูกฝรั่งสองคนแต่ไอ้ฝรั่งอันนั้นนั่งสมาธิขึ้นไปก็เห็นไอ้ฝรั่งอันนั้นนั่งสมาธินั่ง
อืม
ในความมืดอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันลืมตาหรือหลับตาจริงไหม
แล้วแล้วเป็นไปได้ไหมว่าแฟนคุณตั๊กไม่ทันสังเกตเขาเลยมองไม่เห็น
เออผมก็อาจจะคิดว่ามันมีมันลงได้หลายทางมันลงได้สองทางไงมันอาจจะมัวแต่เซลฟี่ผมก็คิดอย่างนั้นแต่ไอ้แต่ไอ้ข้างหน้าผมเนี่ยที่นั่งสมาธิแล้วทะมึนทะมึนเนี่ยผมว่าผมก็บอกอนุโมทนาสาธุผมก็ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นบอกไป
อืม อืม
อยู่หาอะไรกินดีกว่ายุงกัดผมก็ว่าอะไรไปเรื่อยไป
รีบรีบเพ่นเลยใช่ไหมเจอผีนี่รีบเพ่นเลยนะ
ไปเลยผม ไม่รู้ผีหรือพระน่าจะเป็นพระนั่นแหละคงจะเป็น เจ้าวัดเจ้าวาแหละเขาก็คงเห็นอนุโมทนาแต่ผมผมกลับมาก็มีแต่เรื่องดีๆนะ
อืม
ผม
อืม
ผม
ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับคุณตั๊กด้วย
ผมพูดเลยว่า
ที่ประกอบกิจการกุศล
เออสาธุครับ ใช่ผมผมก็อยาก
แล้วก็อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันด้วยหกสิบยูทที่ทำบุญมาดีแล้วสาธุ มาแชร์แบ่งบุญกัน
นั่นน่ะผมก็ผมก็เลยนึกในใจว่าเจ้าวัดเจ้าวานั่นแหละผมไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่ามันมันบอกไม่ถูกมันวังเวงนะสามทุ่มอ่ะที่นู่นก็มันเงียบๆแล้วนะ
อืม
ที่นู่นอ่ะมันเงียบๆแล้วนะสามทุ่มอ่ะนั่นแหละผมก็เลยปั่นจักรยานดูไม่เท่าไหร่แล้วก็ออกจากอุทยานมานั่นแหละก็เลยก็เลยมานอน มานอนที่บ้านพักมัน
อืม
มันจะเป็นบ้านพักเนี่ยมันจะมีแค่แค่สองหรือสามห้องจำไม่ได้ทำดีมากเลยนะคืนละ เก้าร้อยบาทยังจำได้ว่าคืนละเก้าร้อยบาท ก็นอน
อืม
จังหวะจังหวะจังหวะที่นอนก็ฝันถึงสุโขทัยนี่อีกนะ
อืม
เออก็ฝันถึงสุสุโขทัยนี่อีกนะผมก็ ผมก็เลยว่า ไม่รู้นะผมว่าน่าจะมีความผูกพันน่ะกับเมืองเก่าเนี้ยนะ กับเมืองเก่าสุโขทัยเนี่ย
มีคิดว่ามีแน่นอนเพราะว่า การการที่ใครได้ไปไหนเหมือนเหมือนหลวงพ่อพุทธานิโยบอก เจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน ท่านก็เป็นพระพระ
อืม
อริยะรูปหนึ่ง เคยเจอท่านตอนสมัยผม เรียนปริญญาตรีปีหนึ่งปีสองปีสองได้มั้งนั่งรถไฟไปเที่ยวกับเพื่อน มีบุญได้ไปกราบท่านได้ไปทำบุญนิดนึง ปีสามหรือปีสอง น่าจะประมาณปีสามปีสาม
จริงเหรอ ผมอะอยู่กับ
ท่านบอกว่า ทุกคนกรรมพาไป ไม่ว่าจะไปไหนเพราะมีกรรมจึงได้ไปณที่นั้นๆ
อือฮะ หลวงหลวงพ่อพุทธานิโยนี่ผมอยู่กับคนอุปถากท่านเลยนะรู้จักรู้จักกับคนอุปถากที่ใกล้ชิดมากเลยนะ ทุกเช้าเนี่ย ตีสามตีสี่เนี่ยท่านจะลุกขึ้นมานะแล้วก็เพ่งในหลอดมันจะเป็นเหมือนหลอดไฟร้อยแรงเทียนนะพี่โชค
อืม
แล้วข้างในมันจะมีแร่สีดำ
อืม
แล้วก็เป็นโซ่แล้วเป็นโซ่แขวนไว้มันจะมีโซ่โซ่ผูกไว้แล้วยกขึ้นมาเพ่งเงี้ยได้ใช่ไหมเข้าใจเอาไหมใช่ไหม
อืม
เป็นหลอดไฟแล้วก็มีโซ่พันที่ตูดแล้วก็เพ่งข้างในไม่แน่ใจว่าเป็นแร่อะไรแต่ว่า อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลเป็นคนมอบให้ท่านมาบอกว่า
อืม
ท่านน่ะต้องเพ่งหลอดนี้ให้แตกนะท่านพูดอย่างเงี้ย
อืม
เออหลวงพ่อพุธก็เพ่งมากี่สิบพรรษาผมรู้ตอนนั้นอ่ะเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเข้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในพศนั้นนะนะ
อืม
มันเข้ามันประมาณปีสองหนึ่งเข้ามันเป็นแต่เป็นจะเข้าพรรษา ข้ามปีไปก็คือปีสองสอง
อืม
คนนี้เขาเขาอุปทานว่าพุทธานิโยดูเขาพูดกับลูกคนอุปถากว่า ลูกเอ้ยประตูนิพพานเนี่ยพ่อเห็นอยู่ลิบๆแล้วนะแต่พ่อยังไปไม่ได้ท่านพูดอย่างเงี้ยนี่คือคำพูดท่านเลยนะเออ
อืม อืม
แล้ววันวันนั้นน่ะก็ประมาณตีห้า ตีห้าเนี่ยคนอุปถากท่านก็จะต้องเตรียมไอ้ขันน้ำกับไม้สีฟันถูกไหมที่มันเป็นไม้ไม้แปรงฟันพระพระ
อืม ครับ
นั่นแหละก็ต้องเตรียมของเข้าไปให้หลวงพ่อพุธก็กวักมือเข้ามาเรียกคนนี้เข้ามาบอกว่าเก็บกวาดด้วยนะอะไรหลวงพ่อพ่อเพ่งแตกแล้วท่านพูดอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่เขาก็ยังได้แร่นั้นมาเลยนะไอ้แร่ก้อนก้อนดำๆเขายังให้ผมมาเลยนะ มันมันเหมือนเป็นขี้เหล็กไหลว่ะผมว่าถ้าผมสันนิษฐานแต่ผมไม่รู้
อ่าถ่ายรูป
อะไร
เอามาให้ดูบ้างส่งให้คุณกัลยาก่อนก็ได้
โอ้โห ผมเอาไปบรรจุไว้ในในกับพระธาตุหริภุญชัยแล้วอ่ะ
อ๋อสาธุ
ก็ก็ตอนนั้นน่ะพระธาตุหริภุญชัยเขาเหมือนกับแบบว่าบูรณะเนาะใครมีพระธาตุใครมีอะไรเขาก็จะให้เอาเอาไปเอาไปร่วมร่วมบรรจุไว้บนบนข้างบนน่ะที่มีแผ่นดุลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่เขาขุดได้จากเมืองศรีสัชนาลัยนะ
อืม
ตอนแรกผมก็ห่วงนะผมก็ว่าเอออยากจะเก็บไว้ว่ะเพราะว่ามันเป็นของหายากถูกไหมอันนี้อันนี้คนที่ อาจารย์ของแบบ เป็นอาจารย์กรมศิลปากรอะไรเงี้ยเขาให้มาด้วยความเสน่หาที่เราเราอยากได้มาบูชาแล้วก็หวงอะมันของเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นของดีอะไรเงี้ยเนาะแต่เรานึกในใจว่าชีวิตเราเนี่ยอีกไม่นานเราจะรักษาไว้เราจะไปทำตกหล่นหายไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยเอาใส่โกศแก้วคริสตัลน่ะแล้วก็ร่วมกับเขาไปทำบุญกับพระธาตุกับแร่เนี่ย
อืม
ว่าให้คนได้กราบไหว้บูชาเป็นร้อยร้อยปีไปข้างหน้าสืบยุคศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นก็นึกนึกถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายไอ้พระธาตุเม็ดนั้นน่ะมันใสเหมือนแก้วมุกดาเลยนะ
อืม
เออมันไม่มีในท้องที่ใครเอามาให้ดูที่ไหนก็ตามแต่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มันจะเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารอ่ะแต่ใสแล้วก็สว่างเหมือนแล้วก็มีสีเวลาโดนแดดเนี่ยนะจะออกสีเหมือนเป็นขอบเป็นสีลุ้งอ่ะผมจะบอกให้ มันจะมีฉับ
อืม
คือมันอันไม่ใหญ่นะอันจี๊ดเดียวเองนะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเม็ดข้าวปลายหน่อยเดียวเองอ่ะ
อืม
แต่ว่าเวลาเรามองถูกกระแดดเนี่ยนะมันจะพี่รู้จักแก้วมุกดาไหมที่มันขุ่นๆขาวๆอ่ะ
ครับ ครับ
เออแหละแต่เวลาเรามองเอากล้องเอากล้องส่งพระเนี่ยนะส่งเข้าไปนะโดนกระแดดนะมันจะเป็นสีลุ้งที่ขอบๆเลยเม็ดเนี้ยแต่ผมได้มาเม็ดเดียว
อืม
เขาบอกว่าตอนที่เขาขุดขุดแต่งขุดแต่งที่ว่าตามพระธาตุเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสามนะไม่ได้ขุดเมื่อเร็วๆนี้นะแล้วเขาก็เก็บแล้วเขาผมไปรู้จักกับ
อืม
เขาแล้วผมก็ไปอ้อนวอนบอกว่าผมก็อยากได้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเจอแค่ไม่กี่องค์เองเขาเก็บทั้งหมดละสององค์เขาให้ผมมาองค์หนึ่ง
อืม
ผมก็บูชาอยู่เป็นปีๆนะแต่พอผมเอาไปถวายให้พระธาตุหริภุญชัยโดยโดยโดยรวบรวมกันไปเงี้ยนะวันอีกวันต่อมาผมเป็นไข้สามวันลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อ้าวทำไม
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาปอะไรไม่รู้ว่ามันสางไข้บอกไม่ถูกเลยตัวนี่ร้อนผ่าไปหมดเลย
แล้วไม่ไม่คิดว่า มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติเหรอที่เราไปติดเชื้อโรคเปลี่ยนสถานที่อะไรครับ
มัน ตอน ตอนตอนนั้นพศพศน่าจะประมาณห้าสามอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นผมจังหวะผมเป็นไข้ก็ได้อะไรก็ได้
ใช่
อย่างเงี้ย นั่นแหละผมอาจจะเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะที่ผมพอผมผมก็อะไรอาวรณ์นะนึกตอนนั้นผมก็ยังแบบ เสียดายอะนะนึกในสองจิตสองใจแต่ด้วยความว่าเราตัดสินใจไปแล้วอะใช่ไหม เราตัดสินใจไปแล้วเราก็ว่าเออเอาเผื่อคนเขาได้กราบไหว้ของเข้ามาจากวัดเราจะมาเก็บรักษาไว้ก็ไม่ดีผมก็นึกในใจอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยก็เลยถวายไป นั่นแหละแต่แต่แต่เสียดายไม่มีกล้องถ่ายรูปตอนนั้นอ่ะผมเคยเอามาลอยน้ำด้วยนะ
อืม
เออสมัยก่อนผมมีหนังสือพระธาตุของ สมเด็จพระญาณสังวรหรือใครไม่รู้อ่ะผมอ่านเขาบอกว่าถ้าเป็นพระธาตุแท้จะไม่จมน้ำ จะลอยแล้วก็บุ๋มแล้วก็มีห่อน้ำแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงลอยแล้วก็มีเหมือนเป็นบุ๋มอ่ะแล้วก็เป็นน้ำอ่ะขอบขอบไม่จมได้ เมื่อก่อนผมก็ชอบพระธาตุนะทางสายหลวงปู่แว่นวัดถ้ำพระสบายเขาเคยให้ พระธาตุผมมามาบูชาก็คือพระธาตุศิวลีอ่ะ เป็นหินพระธาตุศิวลีเขาบอกบูชาดีๆแตกแตกแตกออกมาได้หลายเม็ดแต่ผมก็มีเม็ดเดียวเป็นเม็ดเหมือนเม็ดมะละกอ ผมก็บูชามาตั้งแต่ผมเรียนมนะมสองมสามจนทุกวันเนี้ยก็ยัง ไม่ไปไหนเลยก็เป็นเม็ดอยู่เหมือนเดิม ที่ผมบูชานะเป็นเป็นพระธาตุศิวลี ได้มาจากสายหลวงปู่แว่นหลวงปู่แว่นวัดถ้ำพระสบายเมื่อก่อนผมผมเป็นคนชอบชอบไปวัดอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้ไปสวดมนต์ถือศีลอะไรนะแต่รู้สึกว่าเมื่อเราไปวัด
อืม ครับ
ได้ไปอยู่ที่สงบแล้วมันสบายใจได้เห็นพระเห็นโน่นเห็นนี่ผมชอบไปดูของโบราณไง พวกมีดหมอกหอกดาบพุทธรูปโบราณอะไรเงี้ยชอบดูไงเมื่อก่อนไปทั่วเวลามีเวลาว่างก็ไปตรงนู้น ไปตรงนี้ไป ตอนตอนที่ ตอนที่เอ่อหลวงพ่อวิริยังอะ ท่านมาที่วัดถ้ำอินเนรมิตผมก็ไปนะ ไปแต่ว่าที่วัดเนี้ยเขามีโครงกระดูกผมชอบไปดูโครงกระดูกโครงกระดูกคนจริงๆเลยนะ โครงกระดูกโครงกระดูกที่เขาแบบเอามาเพ่งอสุภกรรมฐานกันอ่ะ เขาบอกว่าถ้าใครเพ่งแตกแล้วจะใสเป็นแก้วทั้งตัวเขาบอกผมก็ไปยืนมองเป็นเป็นเดือนเดือนปีๆก็ ก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปมองเนี่ย จะรู้สึกว่าใจเราเนี่ยนะมันไม่ไขว้เขวใจเรามันจะไม่สั่นคลอนจะไม่มีความกลัวจะไม่มีความอยากอะมันจะนิ่งใจเราจะรู้สึกปล่อยวางเบาบางนี่นะที่ผมไปมองไปเพ่งดูนะเมื่อก่อนที่เครียดนะนู่นนี่นั่นไปมองก็ก็สบายใจ วัดถ้ำอินเนรมิตที่ที่บ้านผมอะที่แม่เมาะอะ พระเกจิอาจารย์ท่านไปหลายองค์นะ แต่ว่าเรื่องเรื่องของของไอ้เรื่องของอาถรรพ์เรื่องอะไรเนี่ยผมไม่มีใครเล่นพิเรนเท่าผมแล้วผมบอกกันเลยผมกล้าท้าเลย คนเล่นพิเรนเอากระดูกคนอ่ะ เอากระดูกคนจริงๆอ่ะที่ว่าเป็นกระโหลกเป็นอะไรเงี้ยเอามาเมื่อก่อนอยากมีปั้นเหน่งใช่ไหม สมัยที่หนังแม่นาคดังๆเห็นเพื่อนอาจารย์โตเขาตอกสกัดกระโหลกแม่นาคงี้ใช่ไหมไอเราก็อยากมีก็ไปที่เชิงตะกอนไปคุยไปเขี่ยได้ได้มาแผ่นหนึ่งเอาปากกาเมจิกเขียน เขียนพกพกพกใส่ไอ้เนี่ยกระเป๋าเสื้อไว้พี่โชคเชื่อไหมขับมอไซค์มอไซค์ระเบิดทั้งยางหน้ายางหลังเลยอ่ะ ขับมอไซค์ไปอะมอไซค์ระเบิดทั้งยางหน้ายางหลังในตอนเด็กๆอะ ความเฮี้ยนของมันอะ เล่นหมดอะ เอาตะปูเอาตะปู เอาฝาโลง มาจะทำจะไปให้ช่างให้ให้ช่างเขาเรียกเขาชื่อตะหมื่น ตีเป็นดาบฟ้าฟื้นตอนนั้นหนังขุนแผนดังใช่ไหมเก็บมากลางคืนตกกลางคืนนอนเปลอะมันมาวิ่งผีไม่เห็นตัวนะแต่ได้ยินเสียงเงี้ย อย่างเงี้ยมันทำเสียงอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งจนผมเวียนหัวหมดเลยแล้วแม่งก็ไปเข้าคนงานผม เข้าเข้ากัดฟันเลยแล้วตานี่เหลือกขึ้นเลยฮืดฮืดฮืดเลยร้องอ่ะผมก็ไปเอามีดหมอไปทำน้ำมนต์ ใส่ขันให้มันกินอ่ะมันบอกพอมันหลุดออกมามันบอกเอาไปคืนเขาเลยนะแม่งมันบีบคอผมว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่อันนี่ก็ มันมันก็ไม่ค่อยเต็มนะแต่มันไม่น่าโกหกผมอะผมว่าไอ้ลูกน้องคนเนี้ย ที่ไปนอนเฝ้าสวนด้วยกัน ก็มีเลยแหละประสบประสบการณ์มันมีมันมีอย่างนี้แหละมันเจอเราก็เจอ เจอมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือมันจะอะไรแต่เราก็ว่า มันมันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะ แล้วพี่โชคเคยเจออะไรแปลกๆบ้างอะที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอภินิหารอะไรอย่างเงี้ยแบบ เรื่อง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 มนุษย์ต่างดาวอะผมอยากฟังพี่โชคเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่พี่โชคพูดหลายทีผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่โชคเคยเจอเหมือนผมไหม
เดี๋ยวจะเล่า เรื่องมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือบรรนาวต่างดุษ
<laughs>
เดี๋ยวรอแป๊บ